สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ EP สาม ของการทัวร์ช่อง โอเว่อร์VOICE แล้วนะคะ กับช่วงแนะนำนักพากย์ในช่อง โอเว่อร์VOICE ค่ะ
วันนี้เราจะเจอนักพากย์คนไหนกันบ้างนะ
ถ้างั้นล่ะก็ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่ลิมมี่
สวัสดีค่ะน้องไว้ปอนตาคุงแล้วก็คุณตากล้อง
สวัสดีครับ
วันนี้ก็สวยเหมือนเดิมเลยนะ
แหมปอนตาคุงปากหวานอีกแล้วนะ
ว่าแต่เตรียมน้ำดื่มไว้เยอะเลยนะคะเนี่ย
จ้าพอดีนักพากย์ที่มาวันนี้เขาสั่งไว้นะพี่กำลังจะเอาขึ้นไปที่ห้องเลย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไว้ช่วยเอาขึ้นไปที่ห้องพากย์ให้เองนะคะ
อุ๊ยถ้างั้นก็รบกวนหน่อยนะจ๊ะไว้พี่เตรียมขนมอร่อยๆไว้ให้หลังพาทัวร์เสร็จก็แล้วกันนะ
เย้ขอบคุณค่ะ
อ้าวน้องไว้ปองต่ายพี่ตากล้องสวัสดีค่ะ
อยู่กันพร้อมหน้าครบทุกคนเลยนะวันนี้
อ่ะสวัสดีค่ะพี่เมเมพี่ควินแล้วก็หนุ่มดับคุงด้วยนะ
โย่
สวัสดีครับผม
กำลังถ่ายรายการกันอยู่เหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะวันนี้ไว้จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับนักพากย์ที่มาอัดงานในวันนี้ค่ะ
อ๋อ
ถ้างั้นล่ะก็เดี๋ยวพวกไว้ขอตัวขึ้นไปถ่ายรายการก่อนนะคะ
โอเคจ้าไว้ถ่ายเสร็จเจอกันนะ
แล้วไว้เจอกันนะผมมีอะไรจะเล่าให้ฟังด้วยล่ะ
ได้เลยค่ะไว้ถ่ายเสร็จจะรีบลงมาหานะคะ
เอาละงั้นพวกเราไปห้องพักกันเถอะ
พี่ลิมมี่เมเมขอโกโก้เย็นเพิ่มวิปครีมแน่นๆแก้วหนึ่งค่ะ
ได้เลยจ้ารอสักครู่นะ
ว่าแต่หนุ่มหนับมีอะไรจะเล่าให้ฟังเหรอ
เอาไว้รอพวกน้องไว้มาแล้วจะเล่าให้ฟังนะ
เอาละค่ะทุกคนวันนี้จะมีนักพากย์คนไหนมากันนะไปดูกันเลยค่ะ
คุณชิซุกะครับ
ว่าไง
สมมุติว่าถ้าผมกับเคนโจกำลังจะโดนซอมบี้กัดแล้วต้องเลือกช่วยหนึ่งคนคุณชิซุกะจะเลือกช่วยใครเหรอครับ
อ่าเลือกไม่ยากเลย
เลือกช่วยผมใช่ไหมล่ะครับ
ไม่ล่ะ
สวัสดีค่ะพี่นาราวันนี้ขอรบกวนหน่อยนะคะ อ๋อแล้วก็นี่ค่ะน้ำที่สั่งเอาไว้
อ๋อขอบใจนะเดี๋ยวให้ภาคท่อนนี้เสร็จก่อนก็แล้วกัน
ไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนเล่นมุกตลกให้คุณชิซุกะหัวเราะได้ไหม
อ่าได้เลยคุณชิซุกะเตรียมขำน้ำตาเล็ดได้เลยครับ
คิดว่าทำได้ก็เอาเลย
เฮ้ยผมนี่รอดูเลยครับ
เออถ้างั้นก็เอาสบู่ไปถูหมีเอ้ย
ฮะ
เอาสบู่ไปถูหมู
เฮ้
เอาสบู่ไปถูหมุย
ฮะ
เอาสบู่ไปถูมือ
เฮ้
จะมาเฮ้ยถูกแล้วเป็นไงตลกใช่ไหมล่ะ
โคตรตลกเลยเคนโจโอ้ยขำน้ำตาจะไหล
นี่ก็เส้นตื้นเกินมันตลกตรงไหนเนี่ย
เอาละทุกคนพักได้แล้วก็นี่น้ำที่สั่งไว้มาแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวน้อง Voice และปองตะจะสัมภาษณ์ทุกคนในห้องนี้นะแล้วเดี๋ยวฉันลงไปนั่งพักด้านล่างรอก่อนก็แล้วกันเจอกันในอีกครึ่งชั่วโมงนะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนช่วยแนะนำตัวเองให้กับเพื่อนๆทางบ้านรู้จักหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับผม เอ เค เอ MW ครับผมพร้อมบวกตลอดอะครับโทรศัพท์มีเครื่องคิดเลข
สวัสดีครับ ผม พี พี เอ็ม ครับ กินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องเลือกเส้น ถ้าอยากได้คนขี้เล่นก็ต้องเลือกเรา เอ้ย
สวัสดีค่ะ เอ เค เอ ที อี วาย นะคะ ไม่มีหรอกเราชนะ มีแต่เราชอบเธอนะ เธอชอบไหม
ว้าว พี่ๆนักพากย์แก๊งนี้ก็แคปชั่นเด็ดไม่แพ้กับ อี พี ที่แล้วเลยนะคะเนี่ย
ทั้งนั้นแล้วก็ขอเริ่มคำถามเลยนะ ทั้งสามคนชอบตัวละครตัวไหนที่ตัวเองเคยพากย์ในช่อง โอเว่อร์VOICE ที่สุด แล้วก็เพราะอะไรถึงชอบ
คิดแป๊บนึงนะครับจำไม่ได้ว่าพากย์อะไรในช่องนี้บ้างพากย์ไปเยอะ อ่า <laughs> แบบคิดก่อน ก็คงจะเป็นเอ่อยูริไบอาน้องยอใน Spy X Family ครับ คือต้นฉบับมันก็รั่วๆอยู่แล้ว แต่แบบพอแปลงบทให้มันเป็นภาคนรกก็ยิ่งรั่วเข้าไปใหญ่ก็สนุกดีครับ
อืม จะทานแล้วนะครับ อ่าง่ำเข้าให้ อืม อร่อย <laughs> อร่อยเกินคาดอัมพาตครึ่งตัว <laughs> เคี้ยวไม่ยากส่วนมากติดคอ
โอ้โห ก็หลายตัวอยู่เนาะอ่าเอาตัวเด่นๆนะครับ ก็มีซาสึเกะเนาะเออ มีใครจำได้ไหมแล้วก็เจ๊สนธยา เจ๊โชเจ๊โชทาโร่ โอ้โห มีแต่ตัวสายฮาทั้งนั้นน่ะ แล้วก็ล่าสุดครับก็ต้องโกโจเลยครับ ชอบมากตัวนี้อืมเท่เลย
ภารกิจป่าดัน ไอ ดี โอ แอล เป็นภารกิจลับสุดยอดที่กระเทยตัวแม่อย่างฉันต้องปั้นไอดอลให้ปังปารุยาแต่ดันมีเงื่อนไขบ้าบอที่ห้ามไม่ให้ใครรู้ว่าเป็นกระเทยเด็ดขาด ก็แบบว่าเรื่องมันยาวหัวจะปวดเฮ้ยให้ตายสิถ้าฉันโป๊เป็นกระเทยขึ้นมาแล้วขอให้พระลงโทษแกอย่างหนักเลยนะยะ
อืม ถ้าเป็นตัวที่เคยพากย์ในนี้แล้วชอบที่สุดก็คงเป็นฮินาตะคุงจากเรื่องไฮคิวนะคะ เพราะว่าพากย์แล้วก็สนุกมากแล้วก็ได้จิ้นกับหลายๆคนด้วย <laughs> ใช่แล้วฉันเองยังไงเล่าเฮ้ย เออไม่รู้ว่าคนดูเบื่อแล้วหรือยังอะนะคะ แต่ก็ยังอยากจิ้นกับคนอื่นนะ โอ๊ะ มันได้ยินเสียงแมวที่ไหนนะ โหสเปคเลยแบบนี้ มองข้างหลังแล้วก็หล่อแฮะ ตอนเล่นดีไหมนะ เอางี้มา ไปนั่งเล่นที่ห้องของฉันก่อนก็ได้นะ มาเถอะนะห้องของฉันอะมีขนมให้กินเยอะเลยล่ะ
เราชอบบทพากย์แบบไหนมากที่สุดเหรอคะ
โอ้ ก็คงเป็นบทที่ต้อคนอื่นไปทั่วละมั้งนะ แม่มันสนุกดีน่ะ <laughs> แต่พอมาดูตัวเองแล้วมันก็คินๆแปลกๆแฮะเอ่อได้หมดเลยค่ะ จริงๆแล้วไม่ไม่เกลี่ยงงานหรอกนะคะ
โอ้เรื่องบทที่ชอบพากย์ก็ค่อนข้างจะมีหลากหลายนะครับ แต่ที่ชอบเด่นๆก็จะเป็นบทที่สนุกสนุกอ่าเบาสมองอะไรเงี้ยฮ่าฮ่า จะได้แบบคนดูแบบมีความสุขแบบเอ้ยฮาดีอะไรเงี้ย
อ๋อชอบบทที่มันพากย์สั้นๆ แต่ได้ตังค์ไวๆครับ เออเออใครๆก็อยากทำน้อยได้มากจริงปะล่ะเออก็ขอบคุณทาง โอเวอร์ไว ด้วยนะครับที่ให้งานผมมาตลอด
ทั้งสามคนมีอะไรจะบอกแฟนๆที่กำลังรับชมอยู่ในตอนนี้ไหม
ก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่แบบเออติดตามช่องนี้มานานนานนานมากเลยแบบขนาดเรามาย้ายลงแพลตฟอร์มเป็น YouTube ก็ยังตามกันต่อนะก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผม ก็สัญญาว่าจะพากย์งานให้สนุกสนุกยิ่งขึ้นกว่านี้แน่นอน
ก็ขอบคุณทุกๆคนมากที่ทั้งกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็ request ตัวต่างๆให้ได้ลองพากย์กันนะคะ ก็เป็น community ที่น่ารักมากๆเลยก็พยายามจะพากย์ให้ดีที่สุด แล้วก็เข้ากับตัวน้องๆที่เลือกมาพากย์ที่สุดแล้วก็เต็มที่กับงาน ค่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันแต่ถ้าจะให้บอกก็ ขอให้กินข้าวให้อร่อยนะครับแล้วก็ดูช่อง โอเวอร์ไว แล้วกินไปด้วยยิ่งอร่อยเลยครับ
อยากจะให้พวกพี่ๆทุกคนช่วยพูดฝากช่อง โอเว่อร์VOICE ของเราหน่อยนะคะ
โอ้โหประโยคตำนานต้องมาแล้วอืมขอแป๊บหนึ่งอ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน โอเวอร์ไว ทุกคนด้วยนะครับผมช่องพากย์สนุกสนุกต้องที่ โอเวอร์ไว
อ่าก็ฝากนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกัน แล้วก็ หวังว่าทุกคนจะสุขภาพแข็งแรงแล้วกันนะอยู่กับเราไปนานๆนะคะรักทุกคนค่ะ <laughs>
ก็รู้สึกขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามเป็นกำลังใจให้เสมอครับแล้วก็คนที่คอย request ให้พากย์นู่นพากย์นี่ทางทีมงานก็ เก็บ feedback ไปแล้วก็ได้ได้เอามาทำคอนเทนต์สนุกๆลงช่องแบบนี้แหละครับก็อยากให้ทุกคนติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ
เย้ขอบคุณค่ะงั้นไว้ไม่รบกวนเวลาพวกพี่ๆแล้วนะคะเชิญพักได้ตามสะดวกเลยค่ะเอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้เพื่อนๆชอบกันไหมคะนี่ก็ผ่านไปแล้วกับนักพากย์หกคนของช่องเราค่ะ
คิดว่ามีแค่นี้ใช่ไหมขอบอกว่ายังไม่หมดละ
ใช่แล้วล่ะค่ะเอาไว้มาเจอกันใน อี พี สี่ นะคะว่าจะมีนักพากย์คนไหนมาสัมภาษณ์อีกแล้วช่องเรามีนักพากย์กี่คนกันนะถ้าอยากรู้ก็ห้ามพลาดกันนะคะทุกคน
ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย